สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา สวนยางนะคะ มาดูสวนยางแล้วก็ เอาของมาถวายเจ้าที่นะคะ ทุกคนก็จะได้ ให้ชมบรรยากาศในสวนยางด้วย เพราะว่าตอนนี้ปิดหน้ายางและหน้าแล้งแล้ว ยางก็ใบร่วงหมดแล้วทุกคน ปิดหน้ายางมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา สวนยางเนาะมาเลี้ยงเจ้าที่นี่เขาบอกว่าเลี้ยงเจ้าที่นะเดี๋ยวให้รู้นะ อ้าวดูทุกคนนี่คือการเลี้ยงเจ้าที่ของเรา เขาเรียกว่าเหล้าไหไก่คู่ เหล้าไหไก่คู่ น้ำดื่ม ข้าวแล้วก็สวยเทียนนะคะ ก็เอามาให้ทุกคนได้ชมนะ อย่าว่ากันเด้อเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อส่วนบุคคล ก็วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นคน ภาคเหนือ ล้านนา เวลาเราจะทำไร่ทำสวนเราก็ต้องมีการบนบานศาลกล่าว ขอให้เจ้าที่เจ้าทางอย่างเงี้ย มาช่วยดูแลรักษา ไร่ของเราให้ปลอดภัย ไม่ให้มีอันตรายใด ๆ ในการที่เราจะมา กรีดยางอย่างเงี้ย เราก็ต้องบนบานไว้วันนี้ถึงเวลา เราก็เอาเหล้าไหไก่คู่นี่แหละมาเลี้ยงดูนะคะ ช่วยกันวิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน แค่นี้แหละนะคะ วันนี้ก็ พามาสวนมาไร่มาเลี้ยงดูเจ้าที่เจ้าทาง ก็อยากให้ทุกคนได้ชม นี่เห็นไหม ในสวนของครูพัฒนี่ก็จะมีต้นหญ้าเขียวๆแบบนี้อยู่นะคะ เราจะไม่ตัดนะคะ ทุกคนครูพัฒไม่เคยใช้สารเคมีมาทำตั้งแต่ปลูกต้นยางนี่ประมาณสัก17-18 ปีแล้วแหละนะคะ ปีไหนปลูก ปี52ใช่ ปี52หลังจากปี52ไม่เคยเอาสารเคมีเข้ามาอยู่ในไร่แห่งนี้ คือ สวนยางเราจะตัดเอาทุกปีเราก็ไม่ได้ใช้ยาฉีดแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน ไร่แห่งนี้คือบริเวณนี้ทุกคนเขาก็ไม่ได้เอายาฉีดนะ ไม่ได้เอายาฉีดเราก็จะใช้แบบนี้แหละ เราก็จะ ใช้ ตัดเอาตัดหญ้านี่ก็ยังไม่ตัด เพราะว่า ช่วงนี้เราไม่ได้กรีดยางเราก็ไม่ต้องตัด เราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้จนถึงเดือนเมษาพฤษภาก่อนที่จะมาเปิดหน้ายางพฤษภาเราก็จะมาตัดให้เกลียนหมดเลย ปีหนึ่งก็มันเป็นผักแบบนี้มันเป็นเขาเรียกผักกูดเนาะเป็นหญ้าผักกูดแล้วก็ เราก็ไม่ตัดไม่ได้ฆ่ามันเราก็จะตัดแบบนี้เดี๋ยวพอเดือนเมษาเรามาตัดแล้วเขาก็จะถอดยอดออกมาประมาณนี้แหละมันก็ไม่สูงมาก ก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะก็เราก็จะเฉพาะแต่ร่องยางของเราที่เราจะทำให้มันสะอาดนะคะก็ไม่มีต้นหญ้าอะไรเวลาร่องที่เราเดินกรีดเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ไม่ได้ให้ มันแค่เวลาเราตัดหญ้าทั้งหมดมันไม่มีพืชที่จะมาคลุมดิน ก็จะทำให้ดินเราแห้งมากเกินไปนะคะ นี่เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชีวิตที่เราเรียนรู้ ด้วยจิตวิญญาณด้วยการที่เรามีประสบการณ์เราก็ทำแบบนี้แหละนะคะ ก็ถือว่าเราก็ทำแบบนี้มาตลอด ก็10กี่ปี52 62 10ปี62 17ปีเนาะ17ปี17 18ปีต้นยางนะคะแต่ก็ไม่ได้งามอะไรมากมายหรอกก็ประมาณนี้แหละแต่น้ำยางก็ได้เยอะนะทุกคนนี่เห็นไหมถ้วยยางมันก็อยู่ประมาณ2ถ้วย2ถ้วย2ถ้วยแต่ละต้นบางทีก็4-5ถ้วยไม่แน่แล้วแต่ต้นยางนะคะต้นยางต้นใหญ่ก็ได้เยอะต้นเล็กก็ได้น้อย ต้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า2ถ้วย2ถ้วยนะคะเราก็ใส่ปุ๋ยปีละ ครั้งแค่นั้นเองไม่ได้ใส่เยอะนะคะปุ๋ยปีละครั้ง ปุ๋ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงดินนี่แหละไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแต่อย่างใด เป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยบำรุงดินนะคะทุกคนก็จะทำแบบนี้ ก็ยางก็ได้พอสมควรนะครับคือเรากรีดก็ประมาณ 4-5 ครั้งต่องวดที่เราจะขายนะคะ ขายก็สูงสุดก็ได้5มีด5มีดก็คือ5วันเนาะ5วัน กรีด5มีดต่อขาย1ครั้งครึ่งเดือนนี่แหละครึ่งเดือนเรากรีดอยู่5มีดเดือนหนึ่งเราขาย2ครั้งประมูลขาย2ครั้งขายยางก้อนที่เขาเรียก ยางก้อน ค้างคืนใช่ยางก้อนค้างคืนนะคะทุกคนเราก็จะทำแบบนี้แหละเราก็จะขายประมาณนี้นะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะมาเล่าสู่กันฟังถือว่า มีอะไรมาคุยกันเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ